สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับผมวิทยาวุฒิไกรเกรียงกับรายการ Mind Matter นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้รอยคีนมีอะไรมาถามครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ผมคำถามแรกเลยที่จะถามคือผู้ใหญ่ในปัจจุบันเนี่ย เรามองเด็ก New Gen หรือเด็กรุ่นใหม่อย่างไรครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลย ผมนี่ถือว่าผู้ใหญ่พอไหมฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ โอเคนะฮะห้าสิบกว่านี่ก็น่าจะได้อยู่นะฮะ ก็เออผมเนี่ย ถ้าตัวผมเองเนี่ยผมเป็น Gen X เนาะนะครับ เวลาผมมองเด็กรุ่นใหม่อย่าง Gen Z หรือว่า Alpha เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะ เพราะว่าเขามีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองเอ่อเติบโตแล้วก็ฉลาดมากๆเลย รวมถึงเนี่ยเขาเขาเอ่อมีความมีอุดมการณ์นะครับในการที่จะทำอะไรบางอย่างดีๆเนี่ยมากกว่าแรงจูงใจเรื่องผลประโยชน์และรายได้เพียงอย่างเดียวนะครับผมก็รู้สึกว่าผมค่อนข้างชื่นชม แต่แน่นอนนะครับก็คนคิดอย่างผมก็มี แต่คนที่คิดต่างจากผมก็มีเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Gen Y Gen Baby Boom หรือ Silent นะครับเขาก็อาจจะมีความคิดที่รู้สึกว่าถ้าเอาแบบสุดขั้วเลยเนี่ยมันรู้สึกว่าเด็ก New Gen นี่มันพวกกบฏเนาะทำอะไรไม่เหมือนสมัยเขาเลยนะครับไม่อดทนเปลี่ยนงานบ่อยๆนะครับหรือว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเนี่ยไม่รู้คำนี้รู้จักหรือเปล่านะแต่ว่า เหมือนกับทำอะไรได้แป๊บเดียวก็หมดน้ำอดน้ำทนนะครับดังนั้นเนี่ยก็เราก็จะเห็นว่าความเห็นของคนยุคเดิมหรือยุคผมนะครับหรือว่าคนที่แก่กว่าผมเนี่ยที่มีต่อ New Gen มันก็มีความหลากหลายมากๆเพราะว่าเรามีความแตกต่างกันครับรอยคีน
ครับอาจารย์ครับแล้ว อาจารย์คิดว่าเด็ก New Gen เนี่ยมองผู้ใหญ่ในยุคนี้อย่างไรครับ
ผมว่าเช่นเดียวกันเลยนะครับก็มันอยู่ที่ว่าความสัมพันธ์ที่เรามีต่อกันมันเป็นแบบไหนนะฮะถ้าเกิดว่าคุณไปเจอคนยุคเก่าที่บอกว่ามองเด็ก New Gen ที่ในทางที่ลบหน่อยเขาก็ปฏิกิริยาของเขาก็ต้องเป็นทางลบแน่นอนนะครับก็อาจจะคิดว่าไดโนเสาร์เต่าล้านปีนี้โอ้นี่ยังไม่สูญพันธุ์เหรอเนี่ยนะฮะยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะยังมีความคิดแบบนี้อยู่นะฮะโอ้รักองค์กรรักสถาบันนะฮะบางคนก็ภาคภูมิใจใช่ไหมฮะทำงานที่เดิมนานๆยี่สิบปีสามสิบปีเด็กๆรุ่นใหม่ก็บอกว่าโอ้เปลี่ยนได้แล้วครับลุงอะไรเงี้ยนะครับไปทำงานที่ใหม่เพิ่มรายได้อัปเกรดตัวเองนะครับก็มีความคิดในเชิงลบแต่แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรามองเขาในแง่ดีนะเราเราเอาความปรารถนาดีเข้าไปเนี่ยเขาจะตอบสนองเราในแง่ดีเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีความเคารพซึ่งกันและกันมองว่าเอ้ยเราเป็นคนที่มีประสบการณ์เราเราเป็นรุ่นที่เคยผ่านอะไรบางอย่างที่อยู่ในประวัติศาสตร์มาก่อนแล้วก็เขาอยากจะรู้ในเชิงที่เป็นความรู้สึกอารมณ์แล้วก็ข้อมูลเนี่ยพอเขาคุยกับเราเนี่ยเขาก็ได้ข้อมูลที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเติมเต็มความรู้ที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยในเชิงความรู้สึกอารมณ์แล้วก็ข้อมูลต่างๆด้วย
ครับแล้วในเมื่อทั้งสองต่างกันอย่างสุดโต่งครับอาจารย์เราจะให้เขาได้หลอมรวมแล้วเขาเข้าใจกันได้อย่างไรบ้างครับ
อันนี้ผมว่าเป็นกับดักทางความคิดของคำถามนะคำถามเนี่ยอาจจะมีความคิดว่าคนเราจะหลอมรวมกันได้มันต้องเป็นคนแบบเดียวกันซึ่งมันไม่จริงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าสังคมเรามีคนแบบเดียวกันนะฮะอันนี้มันน่าจะเป็นสังคมนิยมหรือว่าคอมมิวนิสต์อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับก็คือว่าเราพยายามบังคับให้คนคิดเหมือนกันนะนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเราเราต่างกันมากๆนะครับแม้กระทั่งคนเจนเดียวกับผมนะครับยังคิดไม่เหมือนผมเลยครับไปเลือกพรรคการเมืองยังเลือกคนละพรรคเลยใช่ไหมครับดูหนังก็ดูคนละคนละเรื่องเรามีรสนิยมที่แตกต่างกันมากๆขนาดเชียร์บอลยังเชียร์คนคนละทีมเลยนะครับ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยคนคนละเจนกันเนี่ยเราก็มีความแตกต่างกันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยครับมันเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าครับที่พระเจ้าจะสร้างเรามาอยู่ร่วมยุคสมัยเดียวกันผมว่าเราชื่นชมครับผมเห็นเด็กๆผมมีความสุขนะครับผมรู้สึกว่าโอ้ดีใจจังเลยว่าอนาคตเนี่ยเราเห็นอนาคตอยู่ตรงหน้าเราละดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำอ่ะก็คือการ ฝากสิ่งดีๆนะครับความปรารถนาดีๆและกำลังใจอ่ะให้เขาเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตในโลกอนาคตเพราะเขาเจออะไรที่ยากกว่าเราท้าทายกว่าเรามีอะไรในรุ่นที่สมัยเราไม่มีนะครับดังนั้นต้องให้กำลังใจแล้วก็ส่งเสริมเขาให้เติบโตขึ้นมากกว่า
ครับแล้วในมุมมองของพระคัมภีร์ครับได้ได้พูดไว้อย่างไรบ้างครับอาจารย์พอจะอธิบายได้
อ่าได้ผมก็พูดเป็นภาพรวมแล้วกันนะครับพระคัมภีร์สอนเรามากๆเลยว่าให้เราเคารพผู้อาวุโส นะครับหรือพูดว่าผมหงอกเนี่ยเป็นเป็นศักดิ์ศรีของคนแก่ใช่ไหมในตอนนี้ผมก็ศักดิ์ศรีชักจะเยอะแล้วเหมือนกันนะก็เราเริ่มมีศักดิ์ศรีเยอะขึ้นในขณะเดียวกันพระคัมภีร์ก็บอกว่าอย่าให้ใครหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่านดังนั้นพระคัมภีร์กำลังชี้ให้เราเห็นนะครับว่าคนอายุมากคนอาวุโสหรือเราเรียกว่าคนแก่ก็ได้เนี่ยก็มีคุณค่าในตัวของเขาเองเราควรจะให้ความเคารพให้เกียรติแล้วก็ชื่นชมในสิ่งดีๆที่เขาเคยทำแล้วก็เป็นคุณูปการมาถึงปัจจุบันนี้ในขณะเดียวกันเราก็ต้อง เอ่อไม่ดูถูกนะครับไม่ดูแคลนคนที่ยังอายุน้อยแต่ในขณะเดียวกันเราควรจะทำไมครับชื่นชมว่าโอ้เขามีประสบการณ์ชีวิตเท่านี้แต่เขาสามารถประสบความสำเร็จเขาสามารถดำเนินชีวิตเขาสามารถทำอะไรอะไรได้มากกว่าสมัยของเราซะอีกนะครับเราน่าจะชื่นชมกันดังนั้นถ้าเกิดเรามีความคิดแบบนี้พระคัมภีร์ก็มีความคิดที่สนับสนุนแบบเดียวกันว่าคนทุกรุ่นนะครับมีคุณค่าและความหมายในตัวของเขาเองครับ
ครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีอีก คำถามหนึ่งนะครับอาจารย์ที่เราไม่ได้มามีโอกาสพูดคุยกันในวันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์ทั้งสวเอง
อ่า
และก็เด็ก New Gen เองนะครับที่จะได้รับชมคลิปนี้นะครับอาจารย์ขอบคุณมากนะครับ
ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกวันนี้นะครับเราจะสามารถเข้าไปอยู่ในท่ามกลางคนที่แตกต่างกันในแต่ละเจนนะครับไม่เป็นอุปสรรคนะครับแต่เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นหวังว่าจะได้รับพระพรนะครับ